สรุปเรื่องน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ฟังกันครับ คือหาดใหญ่เพิ่งเจอกับน้ำท่วมที่เขาว่ากันว่าหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีเลยนะ และคำถามที่ทุกคนสงสัยก็คือ เรามีคลองภูมินาถดำริ หรือคลองรอหนึ่งซึ่งเป็นโครงการป้องกันน้ำท่วมที่ใหญ่มากอยู่แล้ว แล้วทำไมทำไมเมืองทั้งเมืองถึงยังจมน้ำได้ล่ะ ประเด็นแรกเลยนะครับ คือภัยธรรมชาติมันแรงเกินกว่าที่เราคาดการไว้เยอะมาก มันเกิดจากปรากฏการณ์ลานีญาบวกกับอากาศเย็นจากจีนเข้ามาเสริม ผลก็คือฝนตกหนักแบบถล่มทลาย สาม วันนี้วัดปริมาณน้ำฝนได้เกือบ หกร้อย มิลลิเมตรนะครับ ผู้เชี่ยวชาญถึงก็บอกว่านี่มันคือฝนระดับ สามร้อย ปี คือมันหนักมากจนคลองรอหนึ่งที่เรามีก็เอาไม่อยู่จริง ๆ อย่างที่สองต้องมาดูที่สภาพของเมืองเองด้วยครับ คุณนึกภาพออกไหมครับว่าภูมิประเทศของหาดใหญ่มันเป็นเหมือนแอ่งกระทะที่รองรับน้ำจากรอบทิศ แต่ที่ต่างออกไปในปีนี้คือ ทิศทางน้ำหลากมันเปลี่ยนไป มาจากทางอำเภอจะนะกับนาหม่อมซึ่งรุนแรงกว่าเดิม ที่สำคัญเลยนะ คือเมืองมันขยายตัวไปเยอะมาก มีการสร้างถนนสร้างตึกทับที่ที่เคยเป็นพื้นที่ซับน้ำพอน้ำมาเร็วมันก็เลยไม่มีที่ไปไงครับ และสุดท้ายครับ เรื่องการบริหารจัดการก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถูกท้าทายอย่างหนัก คือถึงแม้จะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้า แต่หลายฝ่ายก็มองว่าการเตรียมรับมือมันยังไม่ทันสถานการณ์เท่าไหร่ คลองรอหนึ่งเองก็เจอปัญหาเกินขีดจำกัดไปแล้ว ทั้งปริมาณน้ำมหาศาล แล้วอาจจะมีพวกวัชพืชไปขวางทางน้ำอีกด้วย น้ำท่วมครั้งนี้เป็นบทเรียนราคาแพงที่บอกเราว่า แค่โครงสร้างป้องกันอย่างเดียวอาจไม่พออีกต่อไปแล้ว เมื่อต้องเจอกับสภาพอากาศสุดขั้วและการเติบโตของเมืองที่เปลี่ยนไปครับ